สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Siri Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อเหตุผลที่ทำให้คุณไม่ผอมสักทีรู้แล้วต้องเปลี่ยน อยากรู้ไหมคะว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เราไม่ผอมสักที วันนี้เรามีคำตอบมาให้นะคะ เคยเป็นเหมือนกันบ้างไหมคะว่าลดน้ำหนักเท่าไหร่ออกกำลังกายเท่าไหร่แต่ก็ไม่ผอมสักที เผลอๆน้ำหนักขึ้นเสียด้วยซ้ำ แบบนี้เป็นเพราะอะไรกันนะ ถ้าอยากรู้นะคะ วันนี้เรามีคำตอบมาให้ ดูซิว่าคุณกำลังมีพฤติกรรมหรือกำลังเป็นแบบนี้อยู่หรือเปล่า ถ้าใช่ก็ต้องรีบเปลี่ยนตัวเองด่วนเลยนะคะ แล้วก็เป็นเหตุผลนี้ล่ะค่ะที่ทำให้คุณไม่ผอมสักทีนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ลองถามตัวเองดูซิว่าควบคุมอาหารหรืออดอาหารหรือเปล่า ควบคุมอาหารกับอดอาหารเนี่ยในที่นี้ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะการอดอาหารนั้นนะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องในการลดน้ำหนักเลยนะคะ แต่จะกลับกลายเป็นโทษเสียด้วยซ้ำ เพราะไหนจะเสี่ยงกับโรคกระเพาะแล้ว ยิ่งคุณอดอาหารบ่อยๆเนี่ยจะทำให้ระบบเผาผลาญในร่างกายของคุณเสียไปด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณต้องทำก็คือรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ อย่าอดแต่ต้องควบคุมนะคะ โดยให้งดของมันของทอด พวกกะทิไขมันน้ำตาลนะคะ หรือแม้แต่ข้าวก็ควรทานให้น้อยลง ซึ่งในแต่ละวันเนี่ยควรคำนวณให้ร่างกายได้รับพลังงานอย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย แคลอรี่ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ก็อย่าลืมออกกำลังกายเพื่อเป็นการเผาผลาญเพิ่มเติมด้วยนะคะ ข้อต่อมาเนี่ยขาดวินัยในตัวเอง บางคนอาจจะขาดวินัยในตัวเองในเรื่องการควบคุมอาหารและการออกกำลังกาย เพราะบางครั้งเนี่ยหลายๆคนก็อาจจะเผลอกินเยอะ กินของที่ชอบตามใจปาก เพียงแค่คิดว่ากินแล้วก็ค่อยไปออกกำลังกายทีหลัง แต่ลืมคิดไปว่าอาหารบางอย่างที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยให้พลังงานสูงมาก กว่าจะเบิร์นออกได้นั้นก็ใช้เวลาออกกำลังกายไม่น้อยเลยทีเดียว และบางครั้งเนี่ยหลายคนก็รู้สึกขี้เกียจออกกำลังกาย ผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยๆ ทำบ่อยๆเข้าน้ำหนักก็ไม่ลดสักทีนะคะ ข้อต่อมาเนี่ยคุณเครียดเกินไปหรือเปล่า ปัจจัยเรื่องความเครียดเนี่ยถือเป็นปัญหาหลักๆที่ทำให้ผู้หญิงอ้วนได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าคุณเครียดสะสมมากๆเนี่ยความเครียดเนี่ยจะไปกระตุ้นความอยากอาหารให้มีมากขึ้น ทำให้คุณต้องหาอะไรกินบ่อยๆ ทั้งๆที่กินอิ่มแล้ว แต่ก็ยังอยากอาหารและก็หาของกินอยู่เรื่อยๆ เผลอๆน้ำหนักของคุณก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นโดยไม่รู้ตัวด้วยนะคะ ข้อต่อมานะคะก็คือพักผ่อนไม่เพียงพอก็มีผลนะคะ การนอนไม่หลับหรือการพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้คุณลดน้ำหนักไม่สำเร็จสักทีนะคะ เพราะคนที่นอนน้อยเนี่ยหรือนอนไม่หลับจะส่งผลให้ฮอร์โมนที่ควบคุมความอิ่มหรือความอยากอาหารเสียสมดุลนะคะ อีกทั้งนะคะยังทำให้ระบบเผาผลาญตอนนอนเนี่ยทำงานได้ไม่ดีเต็มที่ด้วย และด้วยเหตุผลนี้จึงทำให้น้ำหนักลดลงยากนะคะ ข้อต่อมาก็คือชีวิตนี้ขาดน้ำอัดลมหรือน้ำหวานไม่ได้ คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่ชื่นชอบในการดื่มน้ำอัดลมหรือน้ำหวานเป็นชีวิตจิตใจ บอกเลยว่าสิ่งเหล่านี้ทำให้การลดน้ำหนักของคุณเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะรู้ไหมคะว่าในน้ำอัดลมเนี่ยน้ำหวานหรือแม้แต่น้ำชาที่มีรสหวาน กาแฟที่มีรสหวานที่วางขายอยู่ทั่วไปเนี่ยมีปริมาณน้ำตาลอยู่เพียบ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากลดน้ำหนักนะคะ ก็ควรตัดใจงดของเหล่านี้ซะ แล้วหันมาดื่มน้ำเปล่าแทน นอกจากจะช่วยให้น้ำหนักลดแล้วนะคะ ยังทำให้ดีต่อสุขภาพอีกด้วย ข้อต่อมานะคะก็คือลดน้ำหนักถูกวิธีหรือไม่ วิธีลดน้ำหนักเนี่ยมีมากมายร้อยแปดวิธีเลยนะคะ ซึ่งคนเราแต่ละคนเนี่ยจะน้ำหนักลดด้วยวิธีไหนเนี่ยได้ผลหรือไม่ได้ผลเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันออกไปนะคะ ดังนั้นจึงไม่ต้องสงสัยว่าทำไมวิธีนั้นเนี่ยทำให้คนนั้นทำแล้วได้ผลแต่ทำไมเราทำแล้วไม่ได้ผลนะคะ สาเหตุก็เป็นเพราะว่าร่างกายของเรานั้นน่ะแตกต่างกับคนอื่นนะคะ ระบบเผาผลาญระบบย่อยในร่างกายก็แตกต่างกัน บางคนเป็นโรคบางอย่าง บางคนร่างกายแข็งแรง ดังนั้นเราจึงต้องหาวิธีลดน้ำหนักให้เหมาะสมกับโครงสร้างร่างกายของเรา รวมถึงนิสัยและรูปแบบการใช้ชีวิตประจำวันด้วยนะคะ ข้อต่อไปนะคะ คุณยังไม่มีแรงบันดาลใจมากพอ หลายๆคนอาจจะเห็นว่าการลดน้ำหนักเป็นเพียงกระแสนิยม แค่เห็นคนนั้นลด คนนี้ลด เลยอยากทำกับเขาบ้าง แต่ความตั้งใจและแรงบันดาลใจยังมีไม่มากพอ หรือพูดง่ายๆคือ คุณยังอยากผอมไม่มากพอนั่นเอง ซึ่งต่างจากคนที่มีเป้าหมายและความมุ่งมั่นที่ชัดเจน อย่างเช่น ผู้หญิงคนหนึ่งโดนทิ้ง เพราะความอ้วนเกินไป จึงตั้งใจลดน้ำหนักเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเขาสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีขึ้นได้เป็นต้นนะคะ ดังนั้นถ้าคุณอยากลดน้ำหนักให้ได้ผลแบบคนอื่นเขาเนี่ย ก็ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้องหาแรงบันดาลใจจริงๆจังๆกับเขาสักที ข้อต่อมานะคะ ตัวเลขน้ำหนักไม่ลดจึงหมดไฟ บ่อยครั้งที่หลายคนทุ่มเทให้กับการออกกำลังกายและการควบคุมอาหารนะคะ แต่เมื่อไปชั่งน้ำหนักแล้วกลับพบว่าน้ำหนักไม่ลดลงเลย แล้วก็ทำให้ความตั้งใจเนี่ยลดน้อยลงไปด้วยนะคะ จึงทำให้ท้อใจจนกลายเป็นหมดไฟไปเลยก็ได้นะคะ ไม่อยากจะลดน้ำหนักต่อไปแล้ว ซึ่งใครที่กำลังมีปัญหานี้อยู่นะคะ ให้เลิกสนใจตัวเลขบนตาชั่งไปได้เลยค่ะ แล้วหันมาสนใจผลลัพธ์ในเรื่องรูปร่างแทนจะดีกว่า ทั้งนี้ให้ลองอีกสักตั้งด้วยการเปลี่ยนวิธีการออกกำลังกายเสียใหม่ไปเลย หรือการออกกำลังกายให้หนักกว่าเดิม นอกจากจะช่วยเร่งการเผาผลาญไขมันให้ดีมากขึ้นแล้ว เผลอๆน้ำหนักของคุณจะลดลงแบบไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะคะ ข้อต่อมานะคะ มีโรคประจำตัวหรือเปล่า สำหรับใครที่มีโรคประจำตัวก็อาจจะมีผลต่อการลดน้ำหนักได้นะคะ อย่างเช่นโรคความดัน โรคเบาหวาน ไทรอยด์ คอเลสเตอรอล รวมถึงโรคที่เกี่ยวกับต่อมผลิตฮอร์โมนต่างๆ ที่จะส่งผลกระทบต่อระบบการย่อยอาหารและระบบเผาผลาญในร่างกายนะคะ ซึ่งใครที่มีโรคประจำตัวเหล่านี้ หากลองลดน้ำหนักด้วยตัวเองแล้วไม่ได้ผลเนี่ย ทางที่ดีควรจะปรึกษาแพทย์เพื่อรักษา และขอคำแนะนำเกี่ยวกับการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตัวเองจะดีที่สุดนะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ แล้วน้ำหนักของคุณไม่ลดลงสักที ลองเช็คตัวเองดูสิคะว่าคุณตรงกับข้อใดข้อหนึ่งกับข้อมูลที่เราได้กล่าวมาข้างบนนี้หรือเปล่า ถ้าตรงนะคะ ก็ให้รีบเปลี่ยนแปลงตัวเองด่วนเลยค่ะ เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยสามารถลดน้ำหนักได้อย่างที่คุณตั้งใจเอาไว้นะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่สนใจเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจ แล้วก็ข้อมูลสาระดีๆนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งรอไว้เลยนะคะ เพราะว่าเราลงคลิปใหม่ทุกอาทิตย์ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ